สวัสดีครับวันนี้นะครับขออนุญาตมาแนะนำรถเข้าใหม่สวยๆอีกสักคันนะครับวันนี้เสนอเป็น Toyota Corolla AE101 นะครับหรือว่า 3 ห่วงนั่นเองนะบอกเลยนะครับคันนี้สภาพภายในนี่สวยๆเลยนะครับหุ้มเบาะมาใหม่ทั้งหน้าและทั้งหลังเลยนะครับ เบาะใหม่สะอาดสะอาดแบบนี้หายากเลยนะครับ มีแอร์นะครับมีเพลงฟังนะครับ พวงมาลัยก็ยังสวยเลยนะครับคอนโซลเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับมีวัดรอบให้ด้วยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับใครท่านใดนะครับกำลังหารถ 3 ห่วงสวยๆแบบนี้ใช้งานนะครับ เครื่องเบนซินนะฮะ 4A 1600 cc นะครับสีภายนอกทำมาใหม่นะครับ 80-90% เลยนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ท้ายสวยนะครับด้านข้างก็สวยล้อแม็กนะครับ ทั้ง4ล้อเลยกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานด้วยนะครับ ท่านใดหารถอยู่นะครับสนใจมาดูได้ที่พระราม 5 นะครับแยกบางสีทองนะครับบางกรวยไซน้อยนะครับโทรมาที่ 081-822-5233 ได้เลยนะครับ รับชมรถก่อนได้เลยนะครับถูกใจนะครับก็มาซื้อไปนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถดีราคาถูกนะครับ รถสวยๆแบบนี้มารับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ